สังเกตข้อนี้นะครับ ดูจากมุม x กับมุม y นะครับ จะเห็นว่ามุม x เกิดจากส่วนโค้งนี้นะครับ สีน้ำเงินนี้ เกิดขึ้นมาเป็นมุม x นะครับ เป็นมุมในส่วนโค้ง ส่วนมุม y ก็เป็นมุมในส่วนโค้งนะครับ ก็เกิดจากส่วนโค้งเดียวกันกับมุม x นะครับ เพราะฉะนั้น มุม x กับมุม y ก็เท่ากันด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นมุมในส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะครับ ก็ตอบข้อกอไก่ครับ ที่ว่าเป็นมุมในครึ่งวงกลมไม่ใช่แน่นอนนะครับ เป็นมุมในครึ่งวงกลมก็ต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางครับ เส้นผ่าศูนย์กลางแล้วก็มีมุมในครึ่งวงกลมนี้นี่ไม่ตรงกับเงื่อนไข เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางก็คือเป็นมุมลักษณะ ที่จุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์กลางอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ x กับ y เป็นมุมที่อยู่ในวงกลมเดียวกันอันนี้เป็นข้อหลอกมานะครับ นี่ไม่มีความสัมพันธ์อะไรนะครับตอบข้อกอไก่